สุดฮอตสุดบูมหมอลำครองเมืองหมู่เจ้าขานะฮะ โอ้โห ยอมรับกันได้เลยว่ากระแสแรงไม่แผ่วเลย ฮอตทั่วประเทศกันเลยทีเดียว สำหรับหมอลำนะฮะ ของชาวอีสานภาคอีสานเฮาหมู่เจ้าขา โด่งดังไปทั่วนะฮะ ประเทศยังบ่พอ และก็ยังได้โกอินเตอร์อีกต่างหากนะฮะ หลายวงหลายคณะหมู่เจ้าเอ้ยนะคะ มื้อนี้สิมาเล่านะฮะ จัดเต็มสรุปยอดแห่งปี เรื่องราวนะคะ ลูกทุ่งหมอลำอินดี้ส่งท้ายหมู่เจ้าเอ้ยนะคะ ต้องยกให้พื้นที่หมอลำเยอะนิดนึง <laughs> เพราะเรื่องราวหมอลำยุคนี้ของแท้มาแรงมากค่ะหมู่เจ้าขานะฮะ แต่ลูกทุ่งอินดี้ที่ก็แรงเช่นกันหมู่เจ้าขา เพียงแต่จังหวะช่วงเวลาหมอลำคือใช่กว่านะ ก็พูดถึงเรื่องหมอลำปิดท้ายเนื้อหาช่วงปีใหม่หมู่เจ้าเอ้ย ว่ากันว่าวงการหมอลำมีเงินสะพัดเป็นหมื่นๆล้านนะฮะ ทั้งส่วนของรายได้จากการขายบัตรกลุ่มปิด และหน้างานแฟนแห่ดูเยอะมากนะ กระจายทั้งวงหมอลำดังหัวแถว ไล่ระดับวงรองลงไปหมู่เจ้า ไม่มีวงหมอลำไหนที่เปิดโชว์แล้วบ่มีคนเบิ่ง โอ้โห อีหลีเด้อหมู่เจ้าขา วงใดที่เอามาเปิดโชว์บ่อย่างนี้เดินทางเข้ามากรุงเทพฯนี่ ไม่มีคนดูนี่บ่แม่นเป็นไปบ่ได้หมู่เจ้านะคะ ด้วยเหตุปัจจัยคือหมอลำเป็นความบันเทิง เข้าถึงง่าย กันเองกับคนเบิ่ง ระยะเวลาโชว์ก็คือสอดแจ้งจ่างป่างจนสว่างกันเลยทีเดียวหมู่เจ้านะคะ มีทั้งเพลงลูกทุ่ง เพลงหมอลำ เพลงอินดี้ เพลงตลาด เพลงสตริง เอามาปะปนนะฮะ สำหรับหมอลำนะคะ และก็แสงสีเสียง ลำโพง ฉากหน้าเวทีต่างๆ มีเครน มีลอยโต มีโหนสลิง มีเปิดโตหมู่เจ้าขา โอ้โห ใครไปดูหน้าเวทีครั้งแรก ต้องเซอร์ไพรส์เกินต้านหมู่เจ้าขา <laughs> เซอร์ไพรส์อีหลีเด้ บ่ธรรมดานะคะ ถึงขั้นเทศกาลนะคะ ดนตรีบิ๊กเมาน์เทน ต้องจ้างวงหมอลำระเบียบวาทะศิลป์โชว์เป็นที่หนึ่งของเวทีหลักเทศกาลต่อเนื่องหลายปี ลูกทุ่งดังๆ ที่ไปโชว์ต้องขึ้นเวทีนี่หมู่เจ้าเอ๋ยนะคะ จนมีหมอลำรุ่นใหม่ เจนใหม่ วัยรุ่น ทั้งนางงาม ทั้งนักร้อง นักเรียน หนุ่มสาวลูกครึ่งนะ เรียนรู้ฝึกฝนหมอลำและเข้าสู่เวทีหมอลำใหญ่ๆ เยอะมากหมู่เจ้าขาเห็นบ่ น้องใหม่ๆ เจนใหม่มีเยอะแยะเลย น้องอุ๋งอิ๋งบ้าง น้องโซเฟียบ้าง น้องกาฟิวบ้างนะคะ ที่หลายๆ คนที่เอ่ยมาบ่ทันได้ครบทันได้หมดนะคะ และหมอลำระดับพระเอกนางเอก หรือคนที่เสียงดี หล่อสวยก็จะปล่อยซิงเกิลดีๆ รัวๆ เป็นผลงานของตัวเอง ไว้รองหน้าเวทีหมู่เจ้าเอ๋ยนะฮะ ไว้รองหน้าเวทีนะ เมื่อกี้นี่ออกเสียงผิด ไว้รองหน้าเวทีพะนะ <laughs> คนลาวมันก็ตกลาวหมู่เจ้าขานะฮะ ก็ที่จริงก็อยากจะพูดภาษากลางนะ หลายคนอาจจะได้ฟังเข้าใจแล้วก็รู้เรื่องกันหลายๆ ภาคเนาะ แต่สมหญิงน่ะจะพยายามรักษาวัฒนธรรมภาคอีสาน อยากจะพูดลาวอะนะ นะ มาต่อกันหมู่เจ้าขา ขณะที่นะ ยุคโซเชียล พระเอกนางเอกหมอลำหมู่เจ้าขา เจ้าของวงหมอลำ ใช้สื่อโซเชียลทุกช่องทาง เพื่อนำเสนอความพิเศษของวงหมอลำของตัวเอง คิวงานหมอลำ เรื่องราวการโชว์ โตพระเอกโตนางเอกหมอลำให้แฟนๆ ได้ติดตามหมู่เจ้านะคะ กระตุกเรตติ้งได้เสร็จสรรพสวยงามหมู่เจ้าเอ้ยนะคะ ความฮอต ความพิเศษ ความบันเทิงสนุกสนานของหมอลำ ไม่ได้จำกัดแค่ภาคอีสาน ตอนนี้กระจายไปทั่วประเทศ ทุกภาค ซึมซับ ศึกษา รู้จักหมอลำขึ้นจริงๆ นะฮะ รู้จักหมอลำขึ้นหลายมากๆ ภาคนั้นก็รู้ ภาคนี้ก็รู้นะคะ น่ะ มีแฟนคลับ FC ที่เข้ามาดูมาเบิ่งคลิปเนี่ย ภาคใต้ก็เยอะเด้อหมู่เจ้าขา ภาคใต้ก็มีเด้อนะ บ่ได้ธรรมดากับหมอลำเฮา นี่คือเหตุผลว่าทำไมนะคะ หมอลำจึงเป็นความบันเทิงที่ได้รับความนิยมสูงสุด โอ้ย ไปไสกะม่วน ไปไสกะฮา ไปไสกะสนุก เข้าถึงง่าย สิบ่ดังเป็นจั่งใด ผู้ใดบ่ดังนี่กะบ่มีนะคะ ก็มีแหละ แต่คงที่ยังไม่มีกระแส ยังไม่ถึงจุดนะหมู่เจ้าเนาะ ความอลังการการโชว์การหยังเขาเจ้าก็เฮ็ดดีอยู่ แต่บางทีการตลาดสื่อโซเชียลนะฮะ ก็ยังบ่ถึง ยังบ่เก่ง มันก็เลยทำให้ยังไม่มีกระแสเพียงใดเท่าไหร่เนาะ จั่งใดก็ให้ความนะฮะ เป็นกำลังใจสำหรับวงใดที่ยังบ่มีกระแส คณะใดที่ยังบ่ดังหมู่เจ้าขานะคะ ฝากไว้นำเน้อนะ ยังมีหมอลำนะ รุ่งสยามวาทศิลป์ แล้วก็หมอลำคณะเสียงกังวานหมู่เจ้านะฮะ วงนี้เพิ่นก็ขยับมาคือกันเนาะ วงพี่วงน้องนั่นล่ะ สำหรับวงใหญ่ต่างๆ นานานะฮะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ระเบียบวาทศิลป์ เสียงอีสาน ปฐมบันเทิงศิลป์ คำผุนต่างๆ นานา ที่ไปจ้างแล้วบ่มีคิวงานว่างให้ แต่อย่าลืมหมู่เจ้าขา ยังมีนะคะ หมอลำคณะเสียงกังวาน หมอลำรุ่งสยามวาทศิลป์ และยังมีอีกหลายๆ วงหมู่เจ้าขา เกิดขึ้นใหม่ในปีนี้ ไล่บ่เบิด ไล่ตั้งแต่นี้จนฮอดค่ำ จักสิเบิดหรือบ่เบิดหมู่เจ้าเอ้ย <laughs> ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อนะคะ